สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้หญิงแก้ว UK นะคะ ก็ มาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะคะ วันนี้จะไม่โอ้ sorry วันนี้จะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ จะรีบรีบทานข้าว เดี๋ยวจะไป ปลูกดอกกุหลาบค่ะ เพราะว่าซื้อมาหลายวันแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ปลูกเพราะว่าฝนตกนะคะ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าหญิงแก้วทานข้าวอะไรกับอะไรนะคะ ค่ะเพื่อนๆพะโล้นะคะ นะคะ แล้วก็ข้าวแค่นี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะรีบทานนะคะ อันนี้พะโล้ที่เพื่อน เพื่อนเขาทำให้เมื่อวันก่อนนะคะเลยไปเอามาค่ะอันนี้ยังเหลืออยู่ค่ะ นะคะ อันนี้วันที่สองแล้วค่ะ
Put it in the front.
Yeah, I'm thinking where in the front that I'm going to put it. แฟนไปยืนดูดอกกุหลาบนะคะ ว่า ไม่รู้จะ ไปไม่รู้ว่าจะไป ค่ะบอกว่า จะไปปลูกที่ไหน ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะ เพราะว่าในสวนก็เต็มเอียดเลยนะคะ ไม่ ไม่มี ไม่มีที่เหลือแล้วค่ะ เห็นหรือเปล่าคะ มีแต่มีแต่ดอกไม้นะคะ บางคนเขาเพื่อนบางคนเขาก็ชอบปลูกผัก บางคนเขาก็ชอบปลูกผลไม้ ที่บ้าน ที่บ้านหญิงแก้วนะคะ มีแต่ดอกไม้ค่ะ แล้วก็วันดีคืนดีนะคะ ถ้าต้นไม้ไหนไม่ออกดอกก็ขุดทิ้งด้วยค่ะ เอาดอกเอาต้นใหม่มาปลูกอีก ตลกค่ะ น้องสาวจะแซวประจำว่า อืม รีบออกนะ ถ้าไม่รีบออกนะ เดี๋ยวโดนย้ายที่นะ ถ้าไม่รีบออกนะ เดี๋ยวโดนกำจัดนะ ถ้าอยากอยู่บ้านนี้ก็ต้องรีบออกดอกนะ น้องสาวแซวแซวต้นไม้ ไข่พะโล้ค่ะ ต้มเอง อาจจะไม่เหมือน อืมไข่แดงๆค่ะ ไข่ อันนี้เป็น มันเป็นไข่ออร์แกนิกนะคะ นี่ค่ะ อร่อยค่ะ เพื่อนคนนี้เขาทำพะโล้ได้อร่อยมากค่ะ เขาทำเก่ง ที่บ้านเขาชอบทานพะโล้อยู่แล้วค่ะ แล้วเขาก็ เพื่อนเขาเป็นคนใต้นะคะ แล้วเขาทำอาหารใต้ได้อร่อยมากค่ะ เดี๋ยวทานข้าวเสร็จก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปปลูกดอกกุหลาบค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ทุเรียนค่ะ เหลือสองพูนะคะ คนขายเขาบอกว่าจะต้องทานให้หมดค่ะ วันนี้ก็เลยทานให้หมด เพราะว่ามันเก็บไว้หลายวันมันก็ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเขาส่งมาจากเมืองไทยขึ้นเครื่องมาก็มาถึงนี่อีกนะคะ ตอนแรกว่าจะเก็บเอาไว้สักสองสามวัน เดี๋ยวจะรีบทานจะได้ไปทำสวนกันนะคะ อืม ทีนี้ ภูใหญ่กว่าเมื่อวานนะคะ ชิ้นนี้จะนิ่มขึ้นมาหน่อยค่ะ จะหวาน จะนิ่มขึ้นมา แล้วก็ทานไปก็เลยมันเหมือนรสรสชาติหมอนทองขึ้นมาหน่อยนะคะ ที่ทานเมื่อวานมันมันกรอบเกินไปค่ะ มันยังไม่ได้รสชาติไม่ได้ความหอมเท่าไหร่ แต่ชิ้นนี้ใช้ได้ค่ะ อืม เป็นดำๆนะคะ เห็นไหมเนาะมันก็เป็นมันมันแคระมันแกรนมาจากเมืองไทยหรือเปล่าอ่ะไม่ดี ไม่ดีเท่าไหร่ค่ะอืมอ่ะนี่ค่ะเพื่อนๆ ดอกกุหลาบที่หญิงแก้วซื้อมานะคะ จะพาไปปลูกค่ะ แต่ดูเหมือนจะว่าโชคไม่ดีค่ะ สงสัยไม่ได้ไปปลูกอีกแล้วค่ะ ฝนปรอยๆตกทั้งวันเลยค่ะ วันนี้ไม่หยุดเลย นี่นะคะ มีสองสีค่ะ มีสีนี้ แล้วก็ อ๋อ นี่นี่สีเดียวกันค่ะ สีนี้ แล้วก็สีนี้นะคะ ไปที่วันก่อนพาไปเที่ยวชมอ่าวิสลี่นะคะ อาร์ เอช เอช Garden นะคะ ก็เลยไปแวะซื้อมานะคะ เดี๋ยววันนี้คงอาจจะไม่ได้ปลูกพาปลูกดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราไปไปตัดดอกไม้มาเสียบแจกันกันดีกว่านะคะ ให้เพื่อนดูนี่นะคะ ดอกลิลลี่ค่ะ นี่พันธุ์ใหญ่นะคะ พันธุ์ดอกใหญ่กำลังบานสวยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตัดดอกกุหลาบนะคะ อันนี้คือดอกกุหลาบเลื้อยนะคะเอ่อชื่อเอ่อ Maid of Ken นะคะ ถ้าที่บอกไปว่าถ้าใครชอบกุหลาบเลื้อยนะคะ อันนี้ก็เป็นช้อยที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะดอกเขาเขาอยู่ทนนะคะ เขาอยู่นานนะคะ อันนี้หลายอาทิตย์มาแล้วนะคะ ดอกก็ยังไม่ร่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปไปหากิ่งที่แข็งแรงแข็งแรงนะคะ แล้วก็ตัดมา มาใส่แจกันกันนะคะ อันนี้ Maid of Kent นะคะ ตรงนั้นสีชมพูเข้มอ่าดอกเริ่มนั่นแล้วค่ะเฉาแล้วนะคะ แต่อันนี้ดอกเขายังสวยอยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามาเก็บแล้วกัน บางช่อแล้วกันนะคะ นี่ค่ะเพื่อน อันนี้ดอกไฮเดรนเจียนะคะ อ่าพุ่มนี้เขาจะมีสองสีนะคะ เดี๋ยวจะตัด อ่าเขาไปใส่แจกันเหมือนกันนะคะ แต่อาจจะไม่ตัดข้างหน้านี้นะคะ เพราะว่ามันสวยดี จะเก็บไว้ เพราะว่าถ้าเขาอยู่ในต้นเขาจะอยู่ได้นานค่ะ ถ้าอากาศอย่างนี้นะคะ เย็นๆอย่างนี้ฝนตก แล้วก็แดดไม่ร้อนเนี่ยค่ะ เขาจะอยู่ได้นานมากค่ะ เดี๋ยวเราจะหาดอกที่อยู่ด้านหลังด้านหลังแล้วกันนะคะ เดี๋ยวตัดไปใส่แจกันค่ะ แล้วก็ต้นนี้ก็สองสีเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราจะหาตัดด้านหลังด้านหลังนั้นแล้วกันนะคะ แล้วก็ด้านนี้ก็ ดอกใหญ่ นี่ก็ต้นใหญ่แล้วค่ะต้นนี้ แล้วก็มีสีชมพูด้านโน้นอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดไปใส่แจกันกันค่ะ ให้ดูพลัมค่ะ ข้างบนนั้นเป็นพลัมนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆ เดี๋ยววัน เดี๋ยววันไหนจะพามาเก็บพลัมกันนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังสุกแล้วค่ะกำลังสีม่วงๆแล้วนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ ก็จะมีแอปเปิล ตรงนั้นค่ะ นั่นก็แอปเปิลนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยววันไหนว่างๆ เดี๋ยวจะพามาเก็บกันนะคะ เดี๋ยวเราตัดไอ้นี้ไปผสมหน่อยดีกว่านะคะ อันนี้เขาเรียกว่า อ่า Cloud Daisy นะคะ ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัด แจกันกันนะคะ สวยมากเลยค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่แจกันกันค่ะ วันนี้เราจะจัดสักสองแจกันหรือสามแจกันนะคะ ดูดูว่ามันพอหรือเปล่า จะเอาดอกกุหลาบใส่แจกันสูงนะคะ ก็ตัด ค่ะ จะดู อืม ตามมาอีกนิดนึงนะ นี่ค่ะ ก็ เห็นหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกล้องดีกว่านะคะ รู้สึกมุมกล้องนี้ไม่ค่อยสวย มันเห็นไม่หมดค่ะ เดี๋ยวจะหามุมกล้องใหม่นะคะ สรุปเสร็จแล้วค่ะอันนึง สรุปแล้วก็ย้ายมุมไม่ได้นะคะ เพราะว่าไม่รู้จะไปมุมไหน สวยไหมคะ นี้พันอะไรนะ Maid of Ken ค่ะ กุหลาบเลื้อยนะคะ เป็นสีชมพูค่ะ เดี๋ยวเราเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราเอาอันนี้ต่อ เอาวางตรงนี้แล้วกันนะคะ จะได้เห็น ดอกสวยๆไปด้วย แล้วเราก็มาจับตรงนี้ต่อค่ะ อันนี้ก็ ไฮเดรนเจียนี่เขาก็ อ่า ไม่ชอบแดดมากนะคะ อันนี้เอาเอานี่ใส่ไปตรงกลางก่อนเนาะ แล้วก็เอาต้น เอากิ่งไหนสูงๆมาไว้ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็ค่อยเอาดอกอ่าสั้นๆล้อมรอบเขา นะคะ จะทำให้ง่ายขึ้นค่ะ เวลาจัดก็มือจับเอาไว้นะคะ ค่ะ มือจับเอาไว้ แล้วก็พยายาม กระจายดอก นะคะ เราเวลาเราใส่ดอกไปใหม่ เราจะได้มี ดอกหลายสีผสมกันนะคะ ดอกนี้เขาก็จะอยู่ อยู่ได้นานมากค่ะ ถ้าถ้าแดดไม่จ้ามากนะคะ เขาไม่ค่อยชอบแดดร้อนมากค่ะ ถ้าแดด ถ้าแดด ธรรมดาแบบไม่ร้อนมาก เขาจะอยู่ได้หลายเดือนมากค่ะ ฉะนั้นก็แล้วเขาก็จะชอบ ชอบน้ำค่ะ ก็ก็รดน้ำให้เขาชุ่มๆ ถ้าวันไหนแดดร้อนนะคะ แล้วเขาก็จะอยู่ให้เรานานมากเลยค่ะ อยู่ให้เราเชยชมนานค่ะ นี่ก็คือดอก ไฮเดรนเจียนะคะ แก้วชอบดอกนี้ค่ะ เพราะว่า เขา เขาอยู่ได้นานค่ะ แล้วเขาก็ทนนะคะ นี่นะคะ ใส่ผสม เป็นเป้าเอ่ย นะคะ สวยไหมเอ่ย อาจจะดอกนี้อาจจะหงิกๆโค้งๆงอๆไปหน่อย อาจจะ นะคะ จับสีเหลืองให้ดอกเขากระจายไปค่ะ อืม นะคะ ชอบมุมไหนเอ่ยคะ ไม่ชอบเนาะ ไม่ดีเลยเนาะ เดี๋ยวเอา ขยับใหม่เนาะ ขยับใหม่ละกันดูไม่สวย อย่างนี้ละค่ะ ถ้ามันเป็นดอกไม้ในบ้านนะคะ มันก็จะ มันจะไม่ตรงค่ะ มันก็จะโค้งโค้งงองอ เพราะฉะนั้นมันก็จะจัดยากนิดนึงค่ะ แต่ก็ อืม ตัดกิ่งนี้ ต่ำมาอีกหน่อยนึงดีกว่าเนาะ สึกมันเขาสูงโด่งอยู่อันเดียว สวยยังเอ่ย ชอบหรือยังคะ ชอบไหมคะ สวยไหม สวยเนาะ อืม สวยงามประมาณนี้ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ ใช้กันสองอันค่ะ จะใส่ อย่างนี้ก่อนนะคะ จะได้เห็นชัดๆค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะ เป็นไงเอ่ย ชอบไหมคะ เดี๋ยวเราไปหาที่ตั้งกันค่ะ นะ